กลับสวัสดีครับอยู่กับช่องข้าวคุณผสมพันธ์นะครับวันนี้จะมาเล่นมาเกม Minecraft ซึ่งเป็นโหมดด่านนะครับ ซึ่งเป็นอะไรไม่รู้เสือ
เอ๊ะด่านเดิมมันหนีนะด่านที่เราเล่น
วิด่าโคตรแหลกอะ วิแหลกจัด
ก็ด่านมันเยอะมันเยอะไงถ้าเกิดอันไหนบอกเอา นี่เราต้องไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงกระโดด
ฮะ ค่ะน่าจะค่าคำอ๋อ
ได้แล้ว โดดได้แล้ว ได้แต่ซอยชีโต๊ด
ให้ขึ้นไปข้างบนเหรอแต่แม่โหมดนี้มันแหลกจังวะ
ก็ได้ไว้ผมเอาไม่ใช่เหรอ
ช่างมันเถอะ แหลกก็ไม่เป็นไรตาก็ค่อยเล่นไปเรื่อยๆ เอ้าถอยหลังเยอะกันไปอีกแล้วทำไมผมชอบถอยหลังเยอะวะ
โอ้ยเกือบตก ต้องไปทางนี้ว่ะ
เงย กูเกือบตาย ไม่ใช่กูเกือบตก นายไปถึงกันไกลแล้วอ่ะ อู้เอเค เสียว เฮ้ยนายตายเหรอ
แม่งกลับเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ
เออโอ๊ย <gasps> ชิบหายแล้วประตูยากจัด
ผมเกลียดโหมดกระตุกไอ้
เขาสร้างไหวเขาสร้างโหมดได้ไหวจังวะเขาว่ามันก็มันมีก็
เอ้าผมออกไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ ออกมา
ไอ้เหี้ย อ้าว อุ้ยเหี้ยตายอย่างนี้เลยเหรอวะ นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไงวะขยับ
100 จุดเอ้ย1.7.0แล้วก็หน้ายิ้ม
ก็ เอา
เอา
หมดเปลี่ยนด้วย
จิ๊บจิ๊บจิ๊บผมไม่ชอบที่เป็นประตูยาก
ไปดูไม่ดูส้นตีนเลย
เอาอะไร3
เกมวันนี้เป็นโมเมนต์ให้ทุกคน
ใช่เปลี่ยนมาวันดีกว่าเขาเรียกว่าวันนี้ครับขอโทษทีครับบ๊ายบายนั่นก็เริ่มหมดตามใจแล้วก็ได้เหมือนกันนะแต่จ้องหน้ากูให้อยู่เลย
เกลียดโหมดนี้สัสๆเลย